ไม่ต้องก้าวให้ไกลดังใครเขาแค่ก้าวไปเท่าที่เราจะก้าวไหวท่าที่ก้าวไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแค่ก้าวไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ล้มเหลวทางด้านความคิดชีวิตจะถึงเป้าหมายได้อย่างไรแต่ละบุคคลมีวัตถุประสงค์มีวิธีการมีโครงสร้าง
บางคนอาจมีที่มาที่ต่างกัน
มีปัจจัยที่ไม่เหมือนกันที่สำคัญก็คือแต่ละคนมีอัตลักษณ์
บางคนอาจมีมากล้นจนเหลื
ของตัวเอง เราเองจะต้อง
อเฟื อ
แสดงความเป็นตัวตนและใช้อัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยครับ
กับบางคน ต้องทุกข์ทน
สื่อสารสร้างผลงานและสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา
อย่างเหลือเชื่ อ
ในรูปแบบของตัวเองเราสามารถ
อยากไร จนใจแทบจะขาดรอ
ดูแบบ ผู้ที่ประสบความสำเร็จได้แต่ว่าเราจะเอาแค่แนวทาง
เราควรจะ ทำเช่นไร
ที่เขาประสบความสำเร็จมาปฏิบัติแล้วต่อยอดทำให้เราประสบความสำเร็จ
เปลี่ยนแปล ง เราควรช่วยเขายังไง
แต่ละบุคคลนะครับมีวิธีการมีแนวทาง
ให้เขาดี
ที่ไม่เหมือนกันศิลปินในระดับโลกที่ผลิตผลงานออกมาแล้วเป็นที่ต้องตาหรือต้องการของคนทั่วโลกจะมีมูลค่าสูงแต่
เราสร้างที่มา ของกลุ่ม ผู้ประส งค์ดี จัดรวมพลังให้ก่อเกิดกลายเป็นเรา
เขาทำได้แค่ ชิ้นเดียวในโลก เราเองก็สามารถที่จะเป็นศิลปินและสร้างผลงาน
จะขออาสา เป็นผู้ให
ที่มีมูลค่าและเป็นที่ต้องการ
้ในยามยา
ของคนในโลกนี้ได้เช่นกัน
กคราวลำบา
เพียงแต่ว่า
ก
เราจะต้องใช้จิตวิญญาณใช้ความรู้ความสามารถใช้ทักษะและใช้ความเป็นเลิศในศาสตร์และศิลป์ที่เรามีอยู่
โปรดจงนึกถึงเรา หากวันใดถ้าใจเกิดท้อ ให้เธอรู้ว่ายังมีเราให้รู้ว่าเรา
ใส่มันลงไปในเต็มที่ในผลงานที่เราจะทำ แล้วผลงานของเรานะครับ
หัวใจ
เมื่อเราใส่ไปแล้ว
ว่ารังจริง
มั่นใจและแน่นอน ได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและทุกคนจะต้องให้
จากคนไม่กี่ร้อยคนรวมกันเป็นหนึ่ง
คุณค่าของชิ้นงานเรา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ
ด้วยน้ำใจ